สำอางค่ะปันที่มหากาพย์นะคะ ยี่สิบเอ็ด วันรีเวลสองนะ Day เจ็ดนะคะ Super Seven ของเรานั่นเองนะ เชื่อว่าฉันนะรวยและสำเร็จได้แบบง่ายสบายๆนะคะ วันนี้นะคะเราเคยเจอนะคะคนที่นะคะมาทำน้ำดำนะคะ ให้เรานะคะเออนะคะ เราคงไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ หรือเราคงไม่มั่งคั่งเหนือเฟือเหมือนเขาหรอกนะคะ เพราะว่าเรานะคะอ่ะมีชาติตระกูลที่จนนะคะ หรืออะไรก็ตาม everything jingle bell นะคะ หรือนะคะ เราโดนนะคะ คนว่าอะไรหรือก็ตามหรือเราเก็บ รับเอานะคะ และทำให้เป็นเราในอนาคตนะคะ วันนี้นะคะ เราเลิกได้เลิกเนาะนะคะอ่านะคะ วันนี้เลยข้อที่หนึ่งเลยนะคะ วันนี้ฉันคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตของตนฉันด้วยตัวฉันเองนะคะ คือการที่เราเปลี่ยนแปลงนะคะขึ้นความถี่ในหัวของเรานั่นเองนะคะ ข้อที่สองเลยอะไรก็ตามที่เราจดจำนะคะ เราจะดึงดูดมาวันนี้นะคะ เรานะคะ cleaning นะคะ อ่ะนะคะ สิ่งที่เรานะเคยรับมาน้ำดำทั้งหลายนะคะ และก็ข้อที่สามเลยเริ่มนะคะ โปรแกรมนะคะ การเงินของเราใหม่นะคะ คุณจะ